นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น 13 ค่ำเดือน 3 ปีเถาะ วันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกสีโชคของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุดทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศรับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดงเด็กที่เกิดวันนี้ ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสราสอโบรสี สอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนกคู่เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด เช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือสระทุกตัวและออ่างเลขมงคลวันนี้เลข1เลข9และเลข0 Mindset วันนี้ ปราชญ์สอนไว้ว่าความทุกข์คือครูที่ยิ่งใหญ่ อย่ากลัวที่จะล้มเหลวเพราะว่าความล้มเหลวจะทำให้เราแข็งแกร่ง และได้รับบทเรียนที่ทรงพลังขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ